การกินการอยู่จั่งซี้ก็ลางเที่ยเรากลืนอาหารลงไปจั่งซี้กลืนยาก
เป็นมากี่ปีแล้วคะคุณพี่
แต่ พ.ศ. 46 เป็นเมื่อยจ้ะร่างกายเมื่อย
อืม
อ่อนแรงมือสั่นปวดเบ้าตาไทรอยด์จั่งซี้ บ่กล้าเข้าไปหาผู้ใดเลยค่ะเพราะว่าย้านเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะแบบจะเฮ็ดหยังช่วยหมู่ช่วยพวกบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะมือเราสั่นเราหยังจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
ชื่อเป็นนันทพร พลทมเด้อค่ะอยู่บ้านเลขที่1หมู่9บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
สิมาเว้าเรื่องยาให้ฟังจ้าได้ผลดีอีหลีจ้า
ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนี้อาการตอนที่เรายังไม่ได้ทานบาลานซ์ยูคอร์เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่คะ
จ้ะ เป็นเมื่อยจ้ะร่างกายเมื่อย
อืม
อ่อนแรงมือสั่นปวดนำเนี่ยเบ้าตา
ค่ะ
นำแบบเนี่ยไทรอยด์จั่งซี้ตอนผมร่วงพร้อมเดะจ้ะ
อ๋อมีผมร่วงด้วย
ผมร่วงด้วยรุนแรง
คือรุนแรงมาก
จ้ารุนแรง
อืมนะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยเป็นมากี่ปีแล้วคะคุณพี่
จ้ะ แต่พ.ศ. 46จ้ะ
อืมหลายสิบปี
กินยาของโรงพยาบาลมาเรื่อยๆจ้ะค่ะพอทุเลาไปไหมค่ะ
แต่ก็คือยังไม่ได้หายดี
จ้ะยังไม่หาย
ค่ะอาการหนักสุดนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่คะ
จ้ะ เดินบ่ได้เลยค่ะเมื่อยแล้วก็มือนี่สั่นแบบบ่กล้าเข้าไปหาผู้ใดเลยค่ะเพราะว่าย้านเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะแบบจะเฮ็ดหยังช่วยหมู่ช่วยพวกบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะมือเราสั่นเราหยังจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อ๋อ อือฮึ
แล้วก็คอแหบเสียงแหบจ้ะ
ค่ะ
จ้ะบัดนี้ก็เมื่อยย่างไปจั่งซี้บ่ได้เลยค่ะหัวใจเต้นตึกๆๆๆๆจั่งซี้จ้ะ
มันหนักถึงขั้นไหนคะในอาการไทรอยด์เป็นพิษ
รุนแรงล่ะจ้ะชีวิตประจำวันก็ลำบากจ้ะการกินการอยู่จั่งซี้ก็ลางเที่ยเรากลืนอาหารลงไปจั่งซี้กลืนยากลำบากจั่งซี้แหมจ้ะก็ต้องมีน้ำมาแก้วมาคอยกินไปจั่งซี้จ้ะ
เนาะ อือ อืม
แล้วก็ใจเต้นตุ๊บๆๆๆจั่งซี้แหมค่ะแบบเหมือนตกใจเหมือนหยังจั่งซี้จ้ะ
ค่ะ อืมมันเป็นยังไงคะ
เวลาสิ่งแวดล้อมเวลาเพิ่นได้ยินเสียงดังเสียงหยังจั่งซี้จ้ะเราสิตกใจเราสิรู้สึกว่าใจเราสิเต้นตึกๆๆๆขึ้นเลยจั่งซี้แหมค่ะ
หน่อยได้ไหมคะ
เวลาเราแบบยืนขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะคือจั่งเอ็นแบบบ่มียั้งแหมค่ะเราก็สิล้มลงจั่งซี้แหมจ้ะ
ค่ะ อยู่ดีๆล้มลงเลย
จ้าจ้าจ้าจั่งไปหาหมอเพิ่นเปิดประตูจั่งซี้เราก้าวขาลงขั้นแรกแล้วล้มเลย
ช่วงแรกที่เป็นตกใจไหมคะ
จ้า ตกใจจ้ะก็บอกซุคนว่าอายุบ่ยืนแน่แท้ถ้าเป็นแบบนี้จ้ะ
อื ม
บ่ถึง50ดอกตายแน่ๆจ้ะก็บอกเขาแบบนี้จ้ะเขาก็ว่ายาไทรอยด์ก็เข้าไปเบิ่งเลยจ้ะก็มีเพิ่นรีวิวว่าเพิ่นก็ดีแหมจ้ะก็ดีอาการดีขึ้นเป็นการคล้ายๆแม่แหมจ้ะดีขึ้นก็เลยลองเบิ่ง
มา อืม
ปุกหนึ่งก่อนจ้ะขั้นแรก <laughs> ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นจ้าจ้ะมือบ่สั่น
เป็นยังไง อา
จ้ะหัวใจปกติจ้ะแค่นี้ล่ะค่ะขั้นแรกเลย
อันนั้นตอนนั้นทานกี่กระปุกนะคะ
ปุกหนึ่งจ้ะ
กระปุกตั้งแต่กระปุกแรกอา
ปุกเดียวจ้าจ้า
ค่ะ
หรือใจบ่เต้นเลยจ้ะใจบ่เป็นตุ๊บๆๆๆจั่งซี้แหมจ้ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
อะฮะค่ะ
ตาก็บ่แดงภูมิแพ้ก็ลดมือก็บ่สั่นจ้ะมือบ่สั่นแต่กี้อยู่จั่งซี้จ้ะอยู่กี้อยู่จั่งซี้อยู่จั่งซี้ที่สำคัญคือภูมิแพ้หายเลยจ้ะ
เออ ภูมิแพ้หายเลย
จ้ะก็อยากฝากเด้อค่ะดีอีหลีค่ะเพราะว่าแม่ลองมาแล้วเห็นผล 100% จ้าเพราะว่า ร่างกายแย่ตัวนี้มาปกติแล้วจ้า
ค่ะค่ะ
พี่ชาย แกก็เป็นไทรอยด์กันเนี่ยจ้ะ
อ๋อพี่ชาย
แต่ว่าแกเป็นบ่เป็นพิษ
อ๋อไม่ได้เป็น
ตอนนี้แกหายแล้วจ้ะ
หายก็คือ
จ้ะหมอก็ไปตรวจหมอก็ว่าไม่มีไทรอยด์จ้ะ
วันนี้ชิมก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่
จ้า
ไว้ใจนะคะให้บาลานซ์ยูคอนะคะดูแลสุขภาพนะคะ